ครับพบกันเป็นสัปดาห์กับรายการคู่
กีครับ
Geek ครับผมเองครับ
ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมาทำคลิปเรื่อง external storage วิธีการเลือก external storage สำหรับ iPad Pro ของคุณ
โห
คือ iPad Pro เนี่ยคือถ้าคุณไปซื้อความจุเนี่ยที่มันแบบแพงเยอะๆอ่ะ1
อืม
เทระอะไรเงี้ยโคตรจะแพงเลย
ก็ เรื่องคุณแล้วกัน
คุณก็อย่าไปซื้ออย่างนั้น ซื้อแบบที่มันแบบ
128
กลางๆ128 2 อะไรเงี้ย
256 อืม
ก็แล้วก็ไปใส่ external storage แทน แต่ external storage เนี่ยแบบไหนที่มันดีกับคุณเร็วถูกเล็ก
อืมเพราะ อืม
ผมจะอธิบายวิธีการเลือกซื้อ
แต่ก่อนที่ไปตรงนั้นครับ Subscribe กดกระดิ่ง
subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ
ครับ
แล้วเรามีช่องโซเชียลมีเดียก็มี Facebook และ
ครับ
Twitter /คู่ Geek
KUSUGWEK ครับคู่กีครับ
นั้นก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ ไม่เหมือนกัน มีข่าว มีคูปองส่วนลดมีอะไรเงี้ยที่เราเจอกันปะปายตามแนวทาง
อืม
แล้วก็ไปแปะไว้ใน
ปรับไปตามรายทางไปเดินเจอแถวไหนวะเนี่ย อ่ะ
<laughs> ครับผม
ไปเลย
ไปเลย
ก่อนจะอธิบายอะไร
คือมันมี2อย่าง คือ storage เนี่ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่มันใช้หน่วยไบต์
ครับ
ไอพอร์ตที่ให้การ transfer ในการ transfer rate เนี่ย มันใช้หน่วยบิตเพราะฉะนั้นเราต้องแปลงให้มันเท่ากัน การที่จะเลือกไม่งั้นจะงง ก็ อีกอย่างหนึ่งไอตัวเนี้ยผมทำการรีวิว
อืม
storage แบบเนี้ยเหมือนกันในสำหรับคอมพิวเตอร์
อืม ครับ
อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดถ้าอยากจะรู้ละเอียด
ไปดูคลิปนั้น
ไปดูคลิปนั้น
อืม
คลิปนี้เราจะอธิบายคร่าวๆพอเข้าใจว่าสำหรับ iPad มันเป็นยังไง
ครับ
ครับ ก็คืออย่างแรกอยากให้เข้าใจคือ1ไบต์
แล้วก็ไปบิต
ไบต์เนี่ยคือตัว B แทนด้วย
B
BI
อืม
เท่ากับ8บิต
ครับ
จำไปเลย อันนี้จำไปเลย บิตเนี่ยแทนด้วย B เล็ก เพราะฉะนั้น ผมมาดู อันนี้คือ form factor ของ iPad Pro iPad Pro สิ่งที่พิเศษมากๆเลยคือมันใช้อะไร
อืม
มันใช้พอร์ตอะไร
USB-C ครับ
ใช่ มันคือมันใช้พอร์ต USB-C นะครับ
ครั้งแรกของ Apple
ปี 2008 และปี 2020 ปีนี้
2018
2018 โอ้ 2008 10 ปีที่แล้ว
ครับ
ใช้พอร์ต USB-C ทั้ง 2 ปีนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ไอตัว iPad Pro เนี่ยที่ 2 ปีนี้ใช้ได้หมดทุกรุ่น
ใช่
ใช้ที่วิธีการผมที่อธิบายได้หมด เป็นพอร์ต USB-C
อืม
ที่ใช้ standard มาตรฐาน 3 USB 3.1 Gen 2 มีความเร็วในการ transfer คือ 10 Gigabit per second
จริงปะ
ใช่
อู้เร็วนะ
10 เร็วเนาะดูเร็วนะ
เออเร็ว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 
ซึ่งถ้าให้แปลงเป็นไบต์เอาเมื่อกี้มาเอา 8 หารก็คือ1 ไบต์เท่ากับ8บิตใช่ไหมเอา
เอาไปทาน หนึ่งจุด
8 หารก็ได้เท่ากับ 1.25 Gigabyte per second
อ่ะ
ผมแปลงตรงนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่า storage ทั้งหลายเนี่ยเวลามันบอกความเร็วเนี่ย
อืม อืม
มันบอกเป็น gigabyte per second ยกอย่าง SD card เนี่ยมันบอกเป็น 170 เมกะไบต์
อืม SD card
per second
อืม
ตัวนี้คือ form factor ของ external storage ที่มันมีอยู่ในตลาดนะ
ครับ
ผมมาอธิบายนิดนึง ก็คือมีอะไรบ้าง มี SD card คุณพาดู SD card หน่อย
SD card ไงไปไวๆอ่ะ
ครับ
อยากดูละเอียดไปดูอีกคลิปหนึ่ง
ไอตัว SD card เนี่ยเวลาเราทดสอบเนี่ยคือเราเสียบเท่ากับไอตัวอ่าน
ครับ
ตัวนี้เป็นเหมือนการ
อ่า
reader เป็น USB-C เหมือนกัน
ครับ อืม
แล้วก็ความเร็วยังพออะไรประมาณนั้น thumb drive ตัวนี้คือเป็น SanDisk
ใช่ตัวนี้
ฝั่งหนึ่งเป็น
USB-C ฝั่งหนึ่งเป็น
อาจจะโฟกัสไม่ได้คุณวางต่ำนิดนึง
USB-A
ครับผม
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยความไวเมื่อกี้ SD card เนี่ยความไวที่อ่านคือ 170 เมกะไบต์
ครับ
per second
อืม
เขียนเนี่ยคือ 90 ตัวเมื่อกี้ทำได้ที่คุณพัดให้ดูเนี่ยคือ 150ในการอ่านแล้วก็ความเร็วในการเขียน
อืม อืม ครับ เขียน 30
น้อยมาก 30 แต่ก็นะประมาณนั้น ตัวต่อไปคือ hard disk อันนี้คือ
Seagate
ที่เราใช้กันประจำคือ hard disk เนี่ย Seagate ก็นะความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ย120 เมกะไบต์ per second
ครับ
ตัวนี้ใหญ่สุดใช่ไหมตัวนี้เล็กสุดตัวนี้รองลงมาใช่ไหม
อืม
ตัวต่อไปที่อยากให้ดูคือตัว SSD แบบ SATA 3 จริงๆตัวนี้เป็น
ตัวนี้ใช่ไหม
form factor แบบว่า M SATA คือ mini SATA
อืม
คือ
โอ้เล็กดีเว้ย
ก่อนที่เป็นตัวนี้จริงๆแล้วมันคือมี form factor แบบเหมือนขนาดเท่ากับ hard drive
อืม
ก็คือใหญ่ประมาณนี้แต่ว่าการ port ในการ transfer rate เนี่ยstandard เนี่ยคือใช้ SATA
ครับ
3 แต่ตัวเนี้ยคือเป็น SATA 3 เหมือนกันแค่ย่อขนาดลงมา
อืม
อันสเปคเหมือนกัน ตัวเนี้ยก็คือtransfer rate เนี่ยคือ 540 เมกะไบต์ per second เลยนะ ตัวเนี้ยเนี่ยคือเกือบ5เท่าของ
อืม
hard disk อะ
ครับ
เสร็จแล้วตัวนี้ที่ผมอยากให้เห็นก็คือตัว form factor ใหม่ที่ผมก็เพิ่งไปเจอมาตอนผมอยากจะได้ storage ที่มันไวๆสำหรับ iPad เนี่ยผมไปซื้อตัวนี้มา NVMe หรือบางคนเรียก NVMe ผมเรียก NVMe แล้วกัน
เป็น SSD เหมือนกัน
เป็น SSD เหมือนกันแต่เป็น
อืม
form factor แบบนี้เป็น
<coughs>
จริงๆมันคือ standard ในการ
เป็นแท่งยาวๆอืม
transfer ข้อมูลอ่ะ NVMe
อืม
เป็นแบบนี้เป็นแท่งยาวๆไอ้ตัว
หน้าตามันเป็นแผ่นๆเหมือนแรมเลยอ่ะ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคือมีเคสแล้ว
ครับ
คือตัว SSD อยู่ข้างในคุณพัดแกะหน่อย แกะดึงด้านนี้ ครับ
มันไม่ออกครับ
ดึงขึ้นมา มัน
หลุดเลยครับ
ดูฝั่งนี้
ซิลิโคนมันติดออกมา
ครับผม ก็ไอตัวข้างในเนี่ย
อืม
ก็คือตัวเนี้ยคือ SSD แบบ NVMe
ครับ
ตัวใสเนี่ยตัวเนี้ยคือเคสออกมาเฉยๆแค่นั้นเอง
อืม
ไอตัว ตัวนี้ก็คือไปติดอยู่บนบอร์ดของ ตัว
ตัวเคส
เคสตัวนี้คือใส่เคสของตัวนี้คือเคสของ ORICO ใสๆนะถ้าดูเคสของ ORICO ใสๆแล้วก็มีเป็น
เท่ดี ตรงนี้มันจะมีเป็น heat sink ซิลิโคน
ซิลิโคน pad ในการนำความร้อนของชิปเนี่ยมาสู่ตัว
อืม
heatsink สีดำตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
ใช่
แล้วก็ตัวเนี้ยผมทดลองเนี่ยผมทดลองด้วย2เคสก็คือตัวORICO แล้วก็ตัว CHOETECH
โปรเทคนี่ก็เป็นเคสเหมือนกัน
เนี่ย เคสเหมือนกันในการใส่
แต่เป็นโลหะ ถอดง่ายๆนี่เป็น ดึงสลักออกมา
เปิดตรงตูดให้ดูให้ตูดนะ
เออมีสลัก
ดันสลักแล้วก็ดึงออกมา
อืม เป็นโลหะนะเป็นอลูมิเนียมอ่ะ
ครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็เอาตัว SSD เนี่ยใส่เข้าไปในเคสนี้อะไรเงี้ยแล้วผม test สาเหตุที่ผมต้อง
ครับ
test ทั้ง2เคสเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
คือตัวเนี้ยความไวเนี่ยคือโดยสเปคในการเคลมคือ 2,400 เมกะไบต์ per second เลยนะ
อืม
หรือก็คือ 2.4 กิก
อ๋อครับครับใช่
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันจำกัดอยู่ที่พอร์ตมันรับได้แค่ 1.25
ซึ่ง port เนี่ยความเร็วในการ transfer ของ port มันเองเนี่ยคือ 1.25 มันคือเต็มที่มันควรจะได้
อืม
1.25 แต่ไม่รู้ว่าผมเอาไวสุดๆไปก่อน พอร์ตรับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะผมเลยซื้อตัวนี้
ครับ
จริงๆมันจะมี NVMe ที่มันราคาแพงกว่านี้เป็นของ Samsung อะไรเงี้ย ความเร็วในการ transfer ประมาณ 3.5 กิก แต่ราคา 2 เท่า ผมก็เลยไม่ได้ลองตัวนั้น
ผมมันก็ติดคอขวดที่นี่อยู่ดีอะที่พอร์ตอยู่ดีอะ
ถูกต้อง คือผมใช้ตัวเนี้ยในการตัดสินใจว่าจะเอาตัวไหน
ครับ
ตัวเนี้ยเป็น
อืม
NVMe แบบถูกที่สุดแล้วล่ะ แต่ speed มันก็ยังไวกว่าที่พอร์ตจะรับได้อะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
ครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเรื่อง
อืม
form factor หน้าตาใหญ่เล็กอะไรเงี้ย
ครับ
เล็กสุดก็คือ SSD ไล่มา thumb drive แล้วก็ <coughs> SSD แบบ SATA 3 ผมว่าตัวไอตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยผมว่า
พอกัน
พอๆกันแล้วแต่อยากได้
ป้านๆ
กว้างหรืออยากได้
อืมยาวๆเล็กๆครับ
ใหญ่สุดคือตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าอยากได้ไวเนี่ย
ความเร็ว
ไปนี้เลย
ผมสนใจเรื่องความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูล
NVMe ตามสเปคนะที่เห็นใช่ไหม
เออเออใช่
SATA เนี่ยก็ยัง500กว่าเทียบกับตัวนี้ 1.2หายไปครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วอ่ะ ค่อนข้างแต่ก็ค่อนข้างเร็วอะถ้าเทียบกับอย่างอื่น
มันจะได้งั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราว่ากันเรื่อง speed
อืม
เสร็จแล้วเรื่องราคาบ้าง ถ้าใครอยากซื้อเรื่องราคา
อืม
คืออยากได้ความจุแบบ
ถูก
ถูกๆอะไรเงี้ย แนะนำฮาร์ดดิสก์อันนี้คือผมเช็คราคาในตลาดนะตอนนี้ปี 2020 เดือนมิถุนายน
ครับ
ฮาร์ดดิสก์ตัวเนี้ยคือ Seagate <coughs> Plus เนี่ย
อืม
2เทรา 1,108 1,800 1,108งงไหม
สองเท พันร้อย 1,800 บาท
1,800 บาทเอาไป
วิธีคิดคุณทำยังไง
หารกัน ก็เอา
อืม
1,800เนี่ยหารด้วย 2,000 ผมหารเป็นกิกะไบต์ก็คือราคาเนี่ยคือ
อืม
0.9 บาท 90 สตางค์เนี่ยต่อกิกะไบต์
อืม เอาราคาหารความจุ
ตัวเนี้ยคือถูกแล้ว
ครับ
เมื่อเทียบกับตัวอื่น อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะผมไม่อธิบายตัวเลขนะอันนี้คือกิกละ
กิกละบาท เออ
5 บาท เป็น thumb drive นี่คือแพงสุดเลยนะ
เออ กิกละ
กิกละ 10.9 บาท
ครับ
ถ้าใครคิดจะซื้อ SD card มาเสียบเพื่อเก็บข้อมูลใน iPad เยอะๆ ผิดครับ อะไรเงี้ย ซื้อฮาร์ดไดรฟ์ครับ
SD card ต้องซื้อไปใส่กล้องครับ
ใช่
ถูกบังคับครับ
ตัวเนี้ยยิง SD card มันแพง มันเพื่อ คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าไม่มี format บังคับอ่ะว่าต้องใช้
อืม
SD card คุณอย่าไปใช้ SD card เลย
ใช่ผมจะเอาฮาร์ดดิสก์เนี่ยไปเสียบกล้อง
มันแพงสุด ถ้าเสียบได้
ไม่ได้เออถ้าเสียบได้ไม่ได้
ได้ไหม ไม่ได้
หนักดีครับ
ครับ
อ่ะ
อันนี้คือถูกสุด ถ้าคุณอยากได้ถูกสุด แต่ก็คือใหญ่สุดนะฮาร์ดดิสก์
ครับ
แต่ถ้าคุณอยากได้เร็วสุด ควรจะไปตัวนี้ใช่ไหมแต่เร็วสุดเนี่ยสองตัวเนี้ย
อืม ตามสเปคนะ
ราคาต่อกิกเนี่ย
อืม
คือตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย คือตัว SSD เนี่ยคือประมาณ 2,000 ตัว
อืม
NVMe ตัวเคสเนี่ยคือ1,100บวกกันประมาณ
อืม อืม
3,000 หาร500กิก
อืม
ก็คือกิกละ
อืม
6 บาท
ครับผม
เท่ากับตัวSSD แบบ SATA 3ราคาเท่ากันเลยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วทำไมไม่ซื้อตัวนี้แทนอ่ะใช่ไหมก็ซื้อตัวนี้
อืม อืม
จริงหรือเปล่า ได้หรือเปล่า
อืม
ไปซื้อตัวนี้ดีหรือเปล่าสำหรับ iPad
ครับ
ผมมาให้ดูผล ผมไปทดสอบความเร็วมา ด้านซ้ายคือสิ่งที่ผมทดสอบกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ครับ
ใครยังไม่เคยดูคลิปบอกย้ำอีกทีไปดูคลิปได้มีรายละเอียดเยอะกว่านี้ที่ผมอธิบาย
เยอะโมดเยอะมาก
เยอะมากแต่นี่คือผมจะอธิบายว่าคือเนี่ยเป็นความเร็วในการ
อืม
transfer จริงๆผมเอาไฟล์เนี่ยคือผมมีไฟล์2ชนิดคือ
อืม
1.3 กิกกับ 2.5 5.2 กิก
อืม
ในการทั้งอ่านและเขียนเนี่ยผมจะมีไฟล์2อย่างอ่านเนี่ย 1.3 กิกที่1และอ่าน 5.2 กิกที่1แล้วก็มีเขียน 1.3 กับเขียน
5.2
2.5 5.2 ด้านซ้าย2อัน2แท่งเนี่ยก็คือ
อ่าน
อ่านถัดมาคือเขียน
อ่านน้อยอ่านใหญ่
ของแต่ละ format
อ่านเล็กอ่านใหญ่เขียนเล็กเขียนใหญ่
ใช่ผมก๊อปไฟล์จากใช้
อืม
Explorer เนี่ยก๊อปไฟล์จาก
อืม
คอมพิวเตอร์ไปใส่ใน SSD
อืม
อันนี้คือเขียนใน SSD ใช่ไหม
อืม
ผมก๊อปไฟล์จาก SSD มาใส่ในคอมพิวเตอร์อันนี้คืออ่านจาก
คืออ่าน
SSD
อืม
ผม Copy แล้วผมก็จับเวลา manual เนี่ยแหละใช้มือถือเนี่ยจับเวลาว่าใช้เวลากี่วินาที แล้วก็หารกันมาเป็น
ครับ
speed ของการ transfer ไฟล์จริงๆ
อืม
ได้ตัวเลขนี้ขึ้นมา
ครับ
ผมทำแบบเดียวกันกับ iPad ได้ตัวเลขนี้ขึ้นมา ความต่างเยอะมากเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เออ
ใช่ไหม
ใช่ แต่ยังมีตัวหนึ่งที่โดดอยู่
ตัวมีตัวหนึ่งที่โดดอยู่คือ
คือฟ้ากับส้ม
ผมอธิบายนิดนึงคือ
ครับ
ความเร็วในการอ่านการเขียนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่าง มันขึ้นอยู่กับว่าไฟล์นั้นมันถูกเก็บแบบเป็น
อืม
sequential หรือเปล่า เรียงกันหรือเปล่าหรือว่าเก็บแบบ
อืมอืม
random
อืม
แล้วไอ้โปรแกรมที่เราใช้ในการอ่านเขียนเนี่ย มันอ่านเขียนยังไง มันมีการคิวกี่อัน
อืม
คือถ้าใครยังงงเรื่อง sequential random หรือว่าคิวไปดูคลิปที่เราอธิบายในคอมพิวเตอร์ผมไม่อธิบายในนี้ละ แต่คือไอ้โปรแกรมที่เราใช้ในการ transfer ไฟล์อย่างใน Windows เนี่ยมันใช้ Explorer ในการ transfer ไฟล์ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะมีวิธีการเขียนโปรแกรมว่ามันจะ write ไฟล์ยังไง มันจะ read ไฟล์ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แบบหนึ่ง
อืม
ใน iPad เนี่ย ตัวที่ผมใช้อ่ะคือมันไม่มีโปรแกรมในการ test ความเร็วใน iPad นะผมจับเวลา manual เงี้ย
ก็ต้อง test manual เนี่ยนะ
test manual ผม copy ใช้แอปไฟล์ของ
อืม
Apple นี่แหละในการจับเวลา
อืมในการก๊อปไฟล์
เพราะแอปไฟล์ของ Apple อ่ะจริงๆอ่ะห่วยมาก ผมพูดตรงๆมันคือถ้าดูโดยรวมนะ ด้านซ้ายมาเทียบกับด้านขวา
อืม
ความเร็วทุกอย่างตกหมดเลย
คือถ้ามันทำได้อย่างน้อยมันต้องเท่าเทียบเท่าคอมใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันดีกว่าเนี้ย
ใช่
มันไม่รู้อะอะไรสักอย่างอะ มันทำให้ช้า
นี่แหละคือ iPad เนี่ย ด้วยแอปไฟล์แล้วเนี่ย
ความเร็วตก
ทุกอย่างเนี่ยความเร็วตกหมดเลย ทุกอย่างเนี่ยหมายความว่าอะไร
อืม
คืออันเนี้ยผมสองอันเนี้ยคือเป็น SSD แบบ NVMe
อืม
โดยใช้ตัว ORICO case ตัวนี้เป็น
อืม
CHOETECH case
อืม
ความเร็วเนี่ยในคอมพิวเตอร์เนี่ยเท่าๆกันแหละ ดูแล้วเท่าๆกัน
อืม
ตัวต่อไปคือ Samsung T5 ที่เป็น Mini SATA แล้วก็ตัวต่อไปคือเป็น Seagate เป็น Hard Disk ใช่ไหมนี่คือความเร็วนะ
ครับ
หน่วยเป็นเมกะไบต์ per second แล้วก็เป็น Hard Disk SanDisk ไม่ใช่ Hard Disk ตัวนี้คือ SanDisk แบบ thumb drive คือความเร็วตรงนี้ก็ตกลงมาไอตัวความเร็วในการอ่าน
ครับ
พอๆกับตัว Hard Disk นี่แหละ แล้วก็ตัว SD card เนี่ยความเร็วเนี่ย ค่อนข้างจะ น้อยอ่ะ
อืม
มาเทียบกับตัวอื่น ทั้งที่มันแพงอะนะ
มันเป็นข้อจำกัดของมันอยู่แล้วนี่ ประมาณนั้นแหละ
อัน <coughs> นี้คือบนคอมพิวเตอร์นะ
ครับ
อ่านไฟล์โดยเขียนไฟล์แบบของจริงอ่ะ
อืม
ในคอมใน iPad มาเทียบกันบ้างตัวต่อตัว NVMe ORICO ตัวเนี้ยคือเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
จาก สมมุติผมเอาอันเนี้ยนะที่ไฟล์5กิกเนี่ย500เมกะไบต์ per second
อืม
เหลือ39งงมากเลยเหลือ 39แล้ว
งง เหวอเลย
เหลือ 39 เนี่ย 39 เนี่ย
อืม
เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์จึงหนึ่ง ช้ากว่า thumb drive อีก
ฮาร์ดดิสก์จันหมุนนะนะ
thumb drive มัน 98 ใช่ไหม
เออ
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะ
อืม
มันเป็นสาเหตุตอนแรกผมซื้อเคส ORICO มาผมลองเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยงงเคสมันห่วยหรือเปล่ามีปัญหาหรือเปล่า
อืมอืม เออ
ก็เลยไป ขอ CHOETECH มาว่าให้ขอเคสเห็น CHOETECH มีตัวนี้เหมือนกันก็เลยขอเคส CHOETECH มา
จะมาลองขิงกันดูดิ
จะ
ปรากฏว่า
ลองขิงกันดูว่าได้ไหม
เป็นเพราะอะไรปรากฏว่า
ก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วมีปัญหา
เลยนี่ทำไมไม่มีกราฟสีนั้นเลยอ่ะ
error ด้วย
อ๋อเหรอของ CHOETECH นะ
คืออ่านแล้วไม่อ่านแล้วไม่อ่านช้าอ่านแล้วแบบค้างหรืออะไรเงี้ย
อืม มันไม่เข้ากับ iPad เปล่า
ถูกต้อง
ไอตัว format เนี้ย
คือไอตัว NVMe เนี่ยมันต้องมีฮาร์ดแวร์ด้วยในการอ่านเขียนของมัน
อืม อืม อืม
แล้วคือมันไม่ work อ่ะ สองอันเนี้ย
ไม่เข้ากับ iPad
มันก็เลยช้ามาก
อืม
แต่พอผมเอาไปเสียบกับตัว CalDigit ไม่รู้หลายคนจำได้ไหม
เคยรีวิวอะนะ
CalDigit อ่ะคือเป็นตัว hub ตัวหนึ่ง
อืม
เสียบเข้ากับ iPad เป็น USB-C
อืม
หลังจากนั้นในตัว hub ตัวนี้จะเสียบ SD card จะเสียบ
เป็นโคตรหับอ่ะ
คือตัวนี้ผมว่าเอาไอ้ตัว SD ไปเสียบเข้าไอ้ตัว
มีแปลงไฟ มี power supply
CalDigit อีกทีหนึ่ง
เร็วขึ้นมาเลย
สรุปว่าเร็วขึ้นมาเลยคือจากไอ้39มาเป็น 200กว่า227แต่ก็ไม่ได้เท่ากับตัวคอมพิวเตอร์นะ
อืม อืม
แล้วก็เร็วเนี่ย เร็วกว่าตัวอื่นแต่ก็ยังเร็วไม่เท่ากับ Samsung T5
เออเว้ย
เห็นไหม
เออแฮะ
Samsung T5 เนี่ย
ต้องเสียบ CalDigit ไหม
258ไม่ต้องเสียบตรง
ต้องเสียบ power supply เพิ่มไหม
ๆไม่ต้อง
เสียบดื้อๆเลย
เห็นเรื่อยๆเห็นปุ๊บไวมาก
อืม
แล้วก็ ผมกลับมานิดนึงตรงนี้คือ เป็นเคส ORICO เสียบปุ๊บอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้เห็นเลย
ครับ
CHOETECH ก็เห็นเหมือนกันเป็นแบบเดียวกันคือกลับมาไวระดับหนึ่งคือเนื่องจากว่าในตัว
ครับ
CalDigit เนี่ยเป็น hub อันตัวใหญ่ๆเนี่ยมันมีฮาร์ดแวร์ในการประมวลผลไอตัว
อืม อืม
NVMe เนี่ย
อืม support นี่มี
support อันนี้คือ
ช่วย
ผมเข้าใจแบบนี้เลย
อืม
ช่วยแต่โดยรวมนะถึงแม้จะช่วยอ่ะพอไปผ่านโปรแกรมจัดการไฟล์ของ
อืม
iPad เนี่ยไฟล์
อืม
มันก็ยังเร็วไม่เท่ากับของคอมพิวเตอร์ Microsoft
ครับ
แล้วถึงจะไปใช้ Form Factor เนี้ย
อืม
มันก็เร็วน้อยกว่าตัว Form Factor แบบที่มัน
สตาร์
SATA อีก
อืม
SATA ธรรมดา Samsung เนี่ยตัวสีแดงเนี่ยตัวเนี้ย
อืมอืม
เร็วน้อยกว่าตัวนี้อีกเพราะฉะนั้น
อืม ดีแล้วที่ซื้อตัวนี้มา
สำหรับ iPad
ครับ
ใช่ผมบอกให้คุณพาซื้อตัวนี้เพื่อที่มาลอง
อืม
ก็ ถ้าจะใช้ iPad เนี่ยมันไม่ support
แนะนำนะ อืม
SSD แบบ NVMe
อืม
มัน support เฉพาะ
SSD แบบ SATA
mSATA หรือ SATA คุณจะซื้อแบบนี้ดีกว่า
อืม อืม
ถ้าคุณมีดันมี
เยี่ยม
CalDigit อาจจะไปซื้ออย่างนี้ก็ได้
โห Origin แม่งก็หลายพันแล้วนะ
แต่คือคุณลองคิดดูแล้วกัน คือจริงๆ ถ้าคุณซื้อเนี่ยคุณเสียบ iPad โดยตรงได้เลย transfer ไฟล์ได้เลย
อืม
แต่พอคุณไปเสียบคอมพิวเตอร์
อืม
มันอาจจะไม่ได้ความเร็วแบบเต็มที่นะคอมพิวเตอร์ เพราะว่าตัวนี้คือความเร็วในคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าสังเกตก็คือมันก็ยังเร็วสู้ไอ้พวก
อืม
NVMe ไม่ได้ SSD NVMe ไม่ได้แต่คือตัวนี้คุณเสียบกับ
ครับ
iPad โดยตรงได้เลย แต่พอคุณจะเอา SSD แบบ NVMe เนี่ย ถ้าคุณจะไปเสียบ iPad บ่อยๆเนี่ยแล้วด้วยความเร็วที่ต่ำๆอย่างเงี้ย hang บ้างอะไรเงี้ย
อย่าเลย
มีปัญหาถึงแม้คุณจะได้ความเร็วในการเสียบคอมพิวเตอร์แบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเสียบ
ไม่คุ้ม
iPad แล้ว hang ทุกทีหรือแบบ
คือถ้าคุณต้องสวิตช์อุปกรณ์ก็ซื้ออย่างนี้ดีกว่า
ช้ามากอะไรเงี้ย ครับ
ใช้ร่วมกันได้
ตัวนี้คือตัวแนะนำ
ครับ
อ่ะ จบแล้ว สรุปคร่าวๆ ถ้าอยากได้ไวเป็น SSD แบบ mSATA โดยเฉพาะตัว
ครับ
Samsung T5 เนี่ยผม recommend
อืม
ถ้าอยากได้ถูกไป hard drive ใหญ่ๆเยอะๆ
จุเยอะๆแต่ช้าหน่อย
อยากได้เล็กๆก็ประมาณ thumb drive มั้ง ก็กลางๆไม่แพงมากแล้วก็
แต่ SD card นี่คือกล้อง
SD card อะไรที่มันจำเป็นก็ต้องใช้กล้องอยู่ดีอ่ะ
อืม
ครับทุกอย่างที่เรารีวิวในนี้
มีลิงก์หมด
มีอยู่ ใต้ลิงก์หมดก็ถ้าอยากได้ไปดูลิงก์ใต้คลิปได้ครับ
ไปซื้อก็ได้ อืม
แล้วก็
แต่
ใช่ตัว SSD ตัวเคส SSD ถ้าใครอยากซื้อ SSD เนี่ย
อืม
ที่เป็น เคสของ CHOETECH
อืม
ผมไปคุยกับ CHOETECH มาให้มีส่วนลด 30% จากประมาณพันกว่าบาทเนี่ยเหลือ800 บาท
ครับ อืม อืม
เดี๋ยวจะได้โค้ดวันที่11ผมใส่ไปใต้คลิปวันที่11ให้
อืม
นอกจากนั้น CHOETECH เนี่ยเขามีโปรแกรมมีเทศกาลลดราคา
จัดเทศกาลครับ ในช่วงวันที่8ถึงวันที่10มิถุนายนนี้ครับมีจัดเทศกาล Global Brand Day ของ CHOETECH
ครับ
เขาจะมีลดราคาอะไรเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นอันแรกเนี่ย
วันที่8ถึงวันที่10นะ
วันที่8ถึงวันที่10อันแรกเนี่ยลด
มิถุนาเนี่ย
30% 2 ชั่วโมงแรกนะ
ครับ 2 ชั่วโมงแรกของวันที่8
ของวันที่ 8ก็คือเที่ยงคืนของวันที่7 5 ทุ่มครึ่งเนี่ย นั่งรอไว้เลย พอที่คืนปุ๊บเข้าเลย
ขนาดนั้น ครับผม
เดี๋ยวเรามีลิงก์ให้ดู
ลด 30%
มัน 30% สำหรับสินค้าที่ร่วมรายการ มันจะมีลิงก์อยู่เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้
ไปดูได้นั่นคือข้อที่1
ข้อที่1ข้อที่2เนี่ยซื้อ1แถม1ก็จะมีจัดเอาสินค้ามามัดรวม1แถม1ให้คุณ
บางอย่าง
บางอย่าง
1แถม1
ไม่ได้ทั้งหมดเดี๋ยวจะมีให้ดู
ก็ดูรูปเอา
อันที่3 Special Hot Deal
มีสินค้าบางอย่าง
Hot Sale บางอย่างมัดรวม ถูกๆเลยอย่างเช่นไอ้18 วัตต์ PD
ที่เรารีวิวเนี่ย
ไอ้ตัวของ iPhone เนี่ย
ที่ไป fast charge ของ iPhone เนี่ย
อะแดปเตอร์18 วัตต์บวกสายชาร์จเนี่ย ถูกสุดที่มีเนี่ย175 บาทคืออะแดปเตอร์18 วัตต์สาย C to C อันนี้ใช้กับ Android
แต่ชาร์จ iPhone ไม่ได้นะใช้กัน
ใช้ Android
Android ได้รวมแล้ว
175 บาท
สายชาร์จบวกกับ charger 175บาทโคตรถูก
รวมกันแต่ถ้าเป็นของ Apple คืออะแดปเตอร์18 วัตต์กับสาย Lightning to USB-C เนี่ย329 บาท
โอเค
ก็ยังถูกอยู่ดีอ่ะ
ก็ยังถูกอยู่ดีคือจริงๆมันถูกมากเลยแล้วคือจริงๆผมไอ้กลัวว่ามันถูกนี้มันจะมีปัญหาหรือเปล่า
ถูกไปป่าวะ
คือถ้าเราไม่ได้รีวิวโดยตรง
จะไม่รู้
เราก็ไม่กล้าแนะนำเราก็ไม่รู้แต่คือเราเคยรีวิวแล้วไปดูคลิป
ไปดู
iPhone ได้
ได้ อันที่ 4แถม
fast charge iPhone ครับ
ของขวัญ free gift ถ้าซื้อครบ200 บาท
ครับ
แถมอะไรนะแถมแฟน ให้แฟนพัดลม
พัดลม
<laughs> เล็กๆซื้อครบ
เสียบ USB อ่ะแล้วก็เป็นพัดลมอ่ะ
1,000 บาทแถมที่ชาร์จ wireless
โอ้โหไม่เร็วนะ
ส่วนอันสุดท้ายครับเป็นมี voucher แจกอีกเพียบเลย
ก็ไปดูกันแล้วกันเดี๋ยวลิงก์ของ CHOETECH หรือโปรโมชั่น CHOETECH ก็ใส่ไว้ใต้คลิปไปดูเอา
ครับ ลิงก์เยอะมากครับคลิปนี้
ไปก่อน
ลาไปกับรายการคู่คู่
ถ้า
ครับ
ถ้าคิดว่าคลิปเรามีประโยชน์
เออ
เราทำให้คุณได้ประโยชน์อะไร ก็
ฝาก subscribe ติดตาม
ฝาก subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมาก
ก็ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆกดกระดิ่งด้วย
อย่าลืม subscribe ครับ จะได้พลาดที่ใหม่ๆของเรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เบรกทันนะเนี่ย